สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็สี่โมง สี่โมงเย็นแล้วนะคะ สี่โมงกว่าๆแล้วนะคะ ดูคุณย่าพานะคะ ไปเก็บอะไรมาอีกเนาะเนาะ ไปเก็บมีหยังมาอีกเนาะบัดนี้ย่านี่
ว้ายเก็บมะทั่วมาแกงเลยเนาะ
บ่โอ้ย ไปเก็บมักทั่วมักแตงมาสั่น <laughs> เออหมวกกับเบิ้งแน่โอ้ย คุณ เอฟ ซี เออเบิ้งเอาโลดแม่ลุงพล
อืม
สมกับมัน <laughs> สมกับ สมสมกับแม่ลุงพลอีหลีตอนนี้วะแม่ลุงพลคนจน อืมพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย
อันนี้กระตุนมันตาย
เบิ้งแม่ โอ้
มันจะเห็นค่าตัว
มักพริกพ่อแม่พี่น้อง อืมย่าเพิ่นไปเก็บมาต้นมันตายว่าซั่น อืม เก็บมาหล่นแม่ ต้นมันตายมันจังหน่อยมันก็จะขึ้นละ ดินมันชุ่มชื้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
เอาผ่าไปตัดเลย ตัดมันแตก
เออ เอา เอามีดกระตัดไปอันนั้นเนาะ ไปตัดปะไปหนีบออก เบิ้งมักบวบ โอ
บ่เห็น
้ บ่เห็นบ่
บ่
โอ้ ไปเก็บมาอีกแล้วพ่อพี่น้องมักบวบสี่หน่วยนี่นี่
ห้วยเก็บที่นอกที่ไว้มันเถ่าบ่บ่ได้อยากเถ่าเด้
<laughs> ยาผ้าบอกว่าห่วยเก็บตัวเนาะว่าสั่นสิปล่อยมันเถ่าว่าสั่น อืมบ่ได้อยากได้แนวเถ่าๆว่าสั่น <laughs> หวานบ่แม่ยังหวานอยู่บ่ เฮ้อ
เอามาก่อนตัว
บ่ห้อง เอฟ ซี กินน้ำในแม่มักทั่วสดๆนั่น ห้อง เอฟ ซี กินน้ำแน่ว่าหวานจ่อยๆนะโอ้ย
โอ้ยข้าเจ้าบ่อยากดอก
อ้าวคือว่าอย่างสั่น
จ้า
เอฟ ซี เอ้ยย่าผ้าบอกว่า เอฟ ซี บ่อยากดอกว่าสั่นว่า
เพิ่นบ่อยากดอกมาเด้อมาเอามะทั่วไปตำเด้อพี่น้องเอ้ย
ห้องในแม่แม่ห้องเพิ่นกินน้ำในแม่ นั่น เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออมะทั่วกับ หมากปลายมัน มันย่างเป็นกรุ๊ป
อืม อืม
ปลูกไม้กับพ่วมเริ่ม
อืม
มาท่านได้พ่อเก็บ
อืม
เก็บมะทั่วอัน ต้นเก่านี่แหละหน่วยก็บ่งามแล้วเนาะ
อืม อันพุ่มเก่าอันบ่นี่แม่
เออ
โอ
บ่ได้ไปเก็บอันนั้นได้
้ บักอย่าง กำบักใหญ่เลยเนาะแม่เนาะ
เอารุ่นนี่แหละมันแบกเมื่อผมไปเสียขาย
<laughs> แม่จะไปนี่จะไปแวะขายให้พี่นางมนต์เลยนั่นเศร้าบาทน่ะจะได้ขายเลยนั่น อืมหน่วยงามๆน่ะจะเลือกขายไว้เลยยี่สิบบาทน่ะเพิ่นเอาอยู่แล้ว เพิ่นเอาไว้ให้กับอันนั้นนะแม่กับก๋วยเตี๋ยวเพิ่นน่ะ เฮ็ดไปเลยมัดหนึ่งน่ะเลือกเอาหน่วยงามๆน่ะยี่สิบบาทว่าซี่นี่ พอได้ค่าหมากค่าผู้เจ้านะแม่ อืมเหลือหั่นก็จังเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ปะหมากไปปลายมันก็ได้
เออใส่ไว้ก็ยังอยู่หั่น
อืม อยู่ในตู้เย็นก็ยังมีอยู่แม่
เก็บเมื่อวาน
อืม พอได้ค่าหมากค่าผู้เจ้าน่ะยี่สิบบาทน่ะเจ้าเฮ็ดเลยน่ะนะ ออกไปนี่เจ้าก็บอกเลย
ครับ
ป้านางพี่นางมนต์มันน่ะมาเอาเด้อว่าสิมักทั่วนี่ยี่สิบบาทนี่มามามักทั่วให้แน่ว่าสินี่อืม เพิ่นก็เอาว่าเพิ่นเฮ็ด
เอากับ
ลาบเฮ็ดก้อยเนาะ อืม
กินจ้ะ
มักพริกนี่เด้บ่ใส่ถุงไว้นี่นี่ยี่สิบบาทนี่
ว่ายบ่ยี่สิบเลยสิเก็บไปให้ปลาแก้วนึง
บ่โอ
เอาปุ๋ยเอาปุ่นน้ำเพิ่น
้ โอ้โอ้โอ้เออเอาสนะตามแน่นสนะคุณแม่
บ่ได้ไปขายเลย
เอาไปให้ป้าใหญ่ว่าซั่นเอาให้ป้าใหญ่พ่อแม่พี่น้องค่าค่าค่าปุ๋ยเพิ่นค่าขี้ฝุ่น
กับบอกจังเก็บ
เออไปเอาขี้หมูขี้หมาน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะมาใส่ผักใส่หญ้าพ่อแม่พี่น้องอืม อุ้ยยำจ่วยๆเลยบัดนี้ เอฟ ซี น้ำลายแตกน้ำลายแตนน้ำเลยบัดนี้ หวานบ่แม่
อืม
อืม มักทั่วสดๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มึงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพหมวกหญ้าโลดพ่อแม่พี่น้องอืม แบบอยู่แบบสำบายสำบายพ่อแม่พี่น้องสไตล์หญ้าพาแม่ลุงพลอืม
หมวกใบน่ะมาแล้วบ่
ใบอะไรแม่
ก็ถึงมาละ
เออก็ย้ำน้ำข่อยนี่เด้ เอออยู่น้ำข่อยนี่แหละนี่เด้ใบนี่เด้
อันนี้เหี่ยว
ที่ข่อยใส่นี่นะอืม
ก็สิอยาก เก็บพอรุนเหี่ยวมันจังแซ่บ
โอ้ย อืม
มันน่ะมันกรอบ
เจ้าไปเก็บอันพุ่มไม้ได้เท่าใดจักหน่วย
ไม่สิได้เก็บหยังบ่อยากไปเบิ่งซื่อๆมันทันได้พอเอา
บ่มันทันได้แก่ข่อยว่าเออ เออมันทันได้พอเก็บอีกจักมือสองมือก็พอดี อืม เบิ่งเอาโลดคุณ เอฟ ซี เอ้ยอยู่แบบสำบายสบายเบิ่งน้ำเย็นก็ได้ น้ำแข็งกันยังคือเก่าบ่แม่
อ่ะก็เย็นจังเนาะ
บ่เย็นจ่อยๆเนาะอืม
บัวมันก็สิขายมันก็ซื้อ
อืม สิบบาทหมักบวบหั่น
อืม
อืม
มาซื้อมาไว้ก็แกงกินพอเก็บก็เก็บไปตัว
อืม
ถามมันเฒ่ามันบ่แซ่บ
อืม โอ้ยค่ำมาแล้วยุ่งหลายพ่อแม่พี่น้องปองปายเอ้ย ยุ่งก็ยุ่งหลายบัดนี้
ซื้อจะมาตำเลยล่ะ
อืม
มาไว้กินกับป่นกับแจ่ว
อืม อือหือยุ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยุ่งตัวน้อยๆยุ่งหลายเนาะ อืม ห่างเมื่อแล้วบัดนี้แม่เจ้าสี่ห้าโมงแล้วเออสี่โมงครึ่งกว่าๆแล้วเออ หรือเจ้าสิเฮ็ดหยังอีก
ไม่ให้แล้ว
บ่
ไอ้หดแหละ
ข้อยก็จะไปหดต้นหมักฝรั่งกิมจูข้อยหั่นละ เออกับต้นทุเรียน อืม อันต้นนั้นนั่นก็ต้นมักแปบเด้อค่ะจะไปซับหมูเศร้าข้อยไปย่างเบิ่งต้นมักแปบมักแปบใหญ่เด้อนั่นน่ะข้างๆห้องน้ำมัน ที่ยอดแหล่ๆขึ้นเครือน่ะจะไปซับ มื้อเช้านี่ขี้ดินขี้ตมท่วมอยู่ข้อยก็ไป ไปจับลูกขึ้นมาไหมเออเจ้าเอาขี้ตมขุดขี้ตมถมมันไหวอยู่เนาะเออมันกำลังทางยอดอยู่เออมักแปบ มักแปบใหญ่ที่เจ้าเอาเอามาเอาแนวมาน้ำมูเจ้าหั่นละเออ คอยเอามาหยอดหยอดนั่นห้าหกหลุมนะอ้อมห้องน้ำมันกำลังขึ้นกำลังทางยอด เดี๋ยวคอยสิไปหาไม้มาก้ายมันขึ้นหลังคาห้องน้ำมันอืมมักแปบใหญ่พ่อแม่พี่น้องอืม ว่านยาผ้าเพิ่นไปอั่น ขุดขี้ตมไปเฮ็ดหลุมหลุมดักน้ำไว้ อืมเผอิญว่าขี้ตมที่เพิ่นขุดขึ้นมาเพิ่นมาถมเงาเงาหมักแปบเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าออนก็เอาขึ้นมาแล้วล่ะอืม โอ้ยยุ่งหลายแท้แม่เอ้ยยุ่งหลายหลาย บู้เรากินจ่อยๆเอา ได้ละบ่ถุง
อืม
อืม
โอ้ นิดอยู่ต้นนะ
บ่ นี่เด้ถุงเนี่ยก็ได้นี่ เอาถุงหัวหอมก่อนเนี่ยแหละ โอ้ เอฟ ซี น้ำลายแตกน้ำลายแตกน้ำเลยกินหมักทั่วโซ่เพิ่น
อืม
อืม ตั้งแต่ป้าออนนั่งเบิ่งอยู่นี่ก็ยัง อยากหย่ำน้ำจั่วๆเลยพ่อแม่พี่น้องอืม ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คำว่าเบิ่งคลิปป้าออนพี่สาวลุงพลก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะ ย่าภากับ อยู่สไตล์สไตล์ของย่าภาเนี่ยนะคะคุณ เอฟ ซี เบิ่งโลดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ได้แมงกิโน่นแล้ว อาหารแต่ว่าก็บ่ได้กินดอกพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ขังไว้ซะก่อน ให้ขี้มันออกซะก่อนว่าสั่นย่าภาว่า มันจังบ่แหยะเพิ่นว่าอืม
หามาเป็นเนี่ยกินดินทราย
มัน เออมันจังบ่แหยะเพราะว่ามันอยู่น้ำดินเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เอามาขังใส่น้ำ ให้มันขี้ออกซะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องจะคืนจังซี่นะเฮาก็จังเอามาคั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม
โอ้ย มัน
นี่ละอยู่ในของนี่ละนี่ละนี่นะนี่นะนี่นะ พ่อนะพ่อแม่พี่น้อง
มันต้น
พ่อนะ ยอมหยาบยอมหยาบอยู่ มือมือคนจน
มัน เจ็บอีก
มือคนจน <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสวัสดีค่ะ